ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ผลงานจากเครื่อง flashforge Guider นะครับ ก็เราก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมีฐานพิมพ์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณยี่สิบ เซนนะครับ งานพิมพ์ก็จะออกมาค่อนข้างดีเหมือนกัน ผลงานเขาโอเคนะครับ อ่าเรามาดูกันฐานพิมพ์นะครับ สามารถถอดออกมาได้ เนื่องจากว่าชิ้นงานใหญ่ๆเนี่ยครับจะแกะค่อนข้างยากนะครับ ตัวนี้ก็ทำออกมาออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ ตอบโจทย์ ตัวนี้เป็นฐานพิมพ์เป็นแม่เหล็กนะครับ มันก็จะเข้าล็อกพอดีเป๊ะนะครับอ่ะเรามาดูชิ้นงานกันบ้างดีกว่า ที่เราพิมพ์มันจากเครื่องนี้นะครับ อันนี้ก็คงเห็นกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นช้าง ตัวนี้พิมพ์ครั้งเดียวนะครับ จากเครื่องนะครับ พิมพ์แล้วก็ขยับได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ก็คือตัวตัวคลิปนะครับเดี๋ยวเราลองใส่กันดูแล้วกันนะครับ ว่าใส่แล้วเป็นยังไง ก็ตัวนี้พิมพ์จาก พี ที นะครับ เครื่อง Guider สามารถพิมพ์ พี ที ได้นะครับ แม้ว่าจะไม่มีฐานรับความร้อน ก็มาดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างครับ ใส่ลงไปนะครับ ก็ค่อนข้างเหนียวค่อนข้างแน่นเลยนะครับตัวต่อไปก็คือเราพิมพ์ตัวตัวนี้ พี ที เหมือนกันครับ ก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่พิมพ์ครั้งเดียวนะครับ ไม่ได้มาประกอบ พิมพ์มาก็คือใช้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัว Droid ต่อไปนะครับ ก็จะมีตัวกลไกนะครับ อันนี้ก็พิมพ์ครั้งเดียวเหมือนกันนะครับ พิมพ์ครั้งเดียวเป็นกลไกนะครับ อ่า ต่อมานะครับก็คือตัวอ่าใบพัดของเครื่องบินเจ็ตที่เมื่อกี้เราบอกกันนะครับ อันนี้หน้ากว้าง ยี่สิบห้า เซนนะครับ แต่เรามาดูดีกว่าว่าคุณภาพเป็นไงบ้างนะครับ balance มันโอเคไหมนะครับ เราลองเอามาลอง test ดูนะครับวางไว้บนนี้นะครับ แล้วเราหมุนดูนะครับ ก็เห็นว่ามันจะหมุนได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สมดุล งานพิมพ์ก็ค่อนข้างสวยนะครับ อ่า จุดก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะปวดหัวกันนะครับ อ่า มาดูต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัว อ่า ตัวหมุนลูกแก้วนะครับ อันนี้จะเป็นโครงสร้างที่พิมพ์ครั้งเดียวนะครับ ก็ซับซ้อนมากๆ ก็คือสามารถใส่ลูกแก้วไปแล้วก็มันก็จะหมุนได้นะครับ ก็จะไหลลงมาอัตโนมัตินะครับ ก็อันนี้ก็พิมพ์ สามร้อย ไมครอน ก็งานพิมพ์ตัวนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับ ประมาณ สี่สิบ กว่าชั่วโมงครับ มาดูงานดีกว่า ส่วนประกอบก็จะมีตัวนี้ด้วย ตัวเกลียวนะครับ เกลียว ก็พิมพ์มาเนียนมากครับ เห็นไหมครับ เห็นรอยโพลีกอนเลย งานชิ้นนี้มันจะมีโพลีกอนนะครับ ก็ออกมาตามนั้นเลยสวยนะครับ แล้วก็มีตัวปิดนะครับ ตัวนี้ แล้วเราลองมาหมุนกันดูดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เอามาประกอบกันดูเลยนะครับ ก็เอาตัวนี้ใส่ลงไปนะครับ อันนี้พิมพ์จาก Guider นะครับ ใส่ลงไป นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ปิดลงไปนะครับ ลงไป ก็พอดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่ลงไป เติมไปนะครับ อ่าโอเค นะครับ เราใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะหมุนตัวลูกแก้วขึ้นมานะครับ อ่ะหมุนไปตรงไหนแล้วครับ มองไม่เห็น เอาใหม่นะครับ อ่า มันเร็วไปนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะ sample ให้ดู นะครับ ก็คือลูกแก้วมันก็จะไหลจากตรงนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ก็คือมันจะขึ้นมาเรื่อยๆ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเป็นกลไก อ่า เพื่อจะเห็นคุณภาพการพิมพ์ของตัว flashforge Guider นะครับ ก็ถือว่างานพิมพ์โอเคเลย และราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ ถ้าเทียบกับคุณภาพมันแล้วก็ไซส์ที่มันทำได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ